เปิดร้านเปลี่ยนยางรถ ยางรถบรรทุก รถ หก ล้อ รถ สิบ ล้อ แพ็กเกจ สอง เปิดร้านเปลี่ยนยาง เสี่ยงเงินล้าน ครบเซ็ตพร้อมเปิดร้านได้ทันที จากปกติ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท พิเศษเหลือเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น รวมแวตแล้ว รวมอุปกรณ์หลักครบจบในเซ็ตทั้งหมด สิบสาม รายการ เครื่องถอดใส่ยาง ไฟฟ้าบวกลมสีเขียว เครื่องบีบหน้ายางหม้อลม ลิฟต์ยกยาง สี่ร้อย กิโลกรัม หัวถอดใส่กระทะขอบ สิบหก บวกสำหรับรถ สี่ ล้อ แม่แรง แปดสิบ ตัน รถเข็นบล็อกลม ถังระเบิดยาง สามสิบเก้า ลิตร บล็อกยิงน็อต เครื่องกดขอบยางรถไถ คีมงัดคิ้วกระทะยาง หนึ่งพัน เหล็กงัดยางเรเดียล สาม ชิ้นต่อชุด เหล็กกระทงยาง เหล็กงัดยางด้ามเดี่ยว ชุดเปิดร้านยาง เปลี่ยนรถยางรถบรรทุก รถ หก ล้อ รถ สิบ ล้อ เหมาะสำหรับสายเปลี่ยนยางตัวจริง อยากเปิดร้านแบบไม่ต้องคิดเยอะ ลงทุนครั้งเดียว เปิดร้านได้เลย สนใจทัก inbox หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สินค้าพร้อมส่งหรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพออนนุช แปดสิบแปด ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลยคือ ออฟฟิศ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก หก สอง ห้า ศูนย์ แอดไลน์ แอท บี เอ็ม พี ขีด คิว ที